จะเทศนา ธรรมะให้ฟัง เรื่องธรรมะก็ไม่ใช่อื่นไกล เราฟังกันมาแล้วมากมาย อาจจะลืมก็ได้ เพราะธรรมะมีอยู่ใกล้ตัว ไม่อยู่ไกล ฟังไปฟังมาก็ลืมเสีย เลยลืมคิดลืมนึกถึงเรื่องธรรมะ คำว่าธรรมะในที่นี้ ธรรมะคือของเป็นอยู่ มีอยู่ นี่ของใกล้ๆนิดเดียว เป็นอยู่อย่างนั้นมีอย่างนั้นเรียกว่าธรรมะ คำว่าเห็นธรรมะ คือเห็นตามของมันเป็นเป็นเองนั่นเอง มันเป็นอยู่อย่างไรให้เข้าใจตามมันเป็นอยู่อย่างนั้น เรียกว่าเห็นสภาพของธรรมะ อันตรงนี้แหละเป็นของยาก เพราะคนเราเนี่ย เห็นอะไรดูอะไร อยากจะดูใหม่เรื่อยไป ของเก่าเลยลืมเสีย มันก็เลยไม่ชัดไม่เจนขึ้นมา หากันเถอะหาธรรมะหาสักเท่าไหร่ก็หาเถอะ ถ้าไม่เห็นสภาพตามเป็นจริงแล้ว เพราะไม่เห็นธรรมะอยู่ดีๆนั่นเอง ธรรมะให้เข้าใจว่า ของเป็นอยู่มีอยู่เรียกว่าธรรมะทั้งนั้น อย่างที่เราเห็นธรรมะ ความเกิดก็เป็นอยู่ความแก่ก็เป็นอยู่มีอยู่ ความตายก็เป็นอยู่มีอยู่ แต่ไม่อยากดู ตัวคนเราไม่อยากดูธรรมะมีอยู่ในตัวของเราแต่ตัวของเราไม่อยากดูธรรมะ เลยไม่เห็นธรรมะ อันการที่ไม่เห็นธรรมะก็คือความไม่พอ ไม่เลื่อมใสไม่ยินดี กับของที่มีอยู่เป็นอยู่นั่นเอง ครั้นหากเราพอใจเลื่อมใสยินดี ในธรรมะที่มีอยู่ที่เป็นอยู่นี้แล้ว พิจารณาลงไปเถอะ ความชัดความเจนแจ่มแจ้งขึ้นมาภายในใจ หาอะไรเปรียบไม่ได้ ให้พิจารณาอื่นเลยไม่อยากพิจารณา เหตุนั้นท่านผู้พิจารณาธรรมะ ท่านยังพิจารณาของท่านอยู่ ตลอดเวลา ขอให้ตั้งศรัทธาเลื่อมใส พอใจยินดีอย่างยิ่ง ในธรรมะนั้นๆที่มีอยู่ในตัวของเรา ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ที่จะอธิบายนี้คือเรียกว่าธรรมะอันหนึ่ง นอกจากธรรมะหลายอย่างแล้ว ธรรมะอันหนึ่งซึ่งจะอธิบายในที่นี้ อธิบายเรียกว่าขันธ์ห้าคือตัวของเรานั่นแหละ ไม่อื่นไกล ตัวของเราทั้งหมดเรียกว่าขันธ์ห้า รูปก็มีในตัวของเรานี้ เวทนาคือความสุขความทุกข์ก็มีในตัวของเรานี้ หรือไม่กว่าตัวอยู่ในตัวของเรานี้ สัญญาคือความจดจำ หมายมั่นนั่นนี้ต่างๆนั่นเรียกว่าสัญญาสังขารคือความปรุงความแต่ง วิญญาณคือความรู้ รู้สึก มีห้าเท่านี้แหละ ที่จะอธิบายในวันนี้ มีในตัวของเรานี้ทั้งหมดแล้ว อย่าไปพิจารณาอื่นไกลน้อมเข้ามาในตัวของเรานี้พิจารณาในตัวของเรานี้ นี่ในตัวของเรานี้ครบบริบูรณ์แล้วทั้งห้าอย่างนี้ แต่เราไม่ได้พิจารณาเหตุนั้นจึงจะอธิบายให้พิจารณา รูปเราจะพิจารณาโดยอาการ ของปฏิกูลโสโครกก็มีพร้อมหมดทุกสิ่งทุกประการ ในตัวของเรา เหงื่อใครไหลออกมาจากร่างกาย เป็นของปฏิกูลนะเรียกว่าเป็นของปฏิกูล เราก็เป็นของเราก็เห็นเป็นของปฏิกูลจึงค่อยอาบน้ำชำระกาย เน่าเฟะอยู่ตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าการเน่า แต่ตัวของเราไม่ตายคือมันซึมไหลออกมานั่นเอง ของสกปรก ที่ภาษาเรียกว่าขี้ใคร คือมันใครมันยังชั่วสักหน่อยหนึ่งที่เรียกว่าขี้ใคร มันไม่ใช่ขี้แท้ๆมันเป็นใครพอใครนิดหน่อย มันเหม็นสาบเหม็นโคลก ก็มีแล้วในตัวของเรามีครบหมด ขี้มูก น้ำลาย ขี้หูมูลตา ล้วนแต่จะเป็นขี้ทั้งนั้น แต่มัน พูดหยาบหน่อยไม่อยากจะพูด คนเราไม่เลยพูดบอกว่ามูลตาใช่ ที่จริงก็ขี้ตาเนี่ย ที่มันถ่ายทอดออกมานะเรียกว่าขี้นั่นเนี่ย อะไรถ่ายทอดออกมาจากของจริงมันเรียกของไอ้ของเดิมมันเรียกว่า ขี้ทั้งนั้นเนี่ย อย่างเราเรียก มันของเศษของเหลือก็เรียกขี้ เช่นขี้กบอย่างเงี้ย หรือขี้กากมะพร้าวอย่างเงี้ย เรียกว่าขี้ทั้งนั้นเนี่ย ตัวของเราสกปรก มันไหลออกมาขี้ไหลออกมาทั่วทั้งหมดทั้งตัวจึงเรียกว่าขี้ อันนี้ก็เป็นธรรม ให้พิจารณาเห็นเป็นธรรม ของไม่จริงแล้วไม่ปกปิดหรอก พูดตามเป็นจริงเลย จะพิจารณาเป็นอสุภะเรียกว่าพิจารณาโดยอาการ ของปฏิกูล พิจารณาเป็นธาตุกัน ก็เรียกว่าธาตุคือน้ำไฟลม ก็เป็นธาตุสี่ทั้งหมด ตัวของเราที่เป็นก้อน นั่งอยู่ตรงมงเมงอันนี้เรียกเป็นก้อนดินก้อนหนึ่ง ไม่เรียกหญิงเรียกชาย สมมติที่เรียกว่าหญิงว่าชายนี่แล้วเกิดขึ้นมาเรียกกันเฉยๆนี่แหละ ที่จริงเป็นก้อนธาตุเหมือนกันว่า ธาตุสี่ทั้งนั้น ตั้งอยู่ตรงมงตรงเมงอันนี้ล้วนเรื่องล้วนแต่ธาตุสี่ทั้งนั้นเนี่ย นี่ก็เป็นธรรมอันหนึ่ง เรียกว่า ธรรมธาตุ หรือเห็นเป็นอนิจจังของไม่เที่ยง เห็นเป็นทุกขัง เป็น ทนอยู่ไม่ได้ เห็นเป็นอนัตตา ของไม่ใช่ตนใช่ตัว นี่ก็เป็นธรรม พูดอันเดียวนี่แหละพูดตัวของเราเนี่ยอันเดียวอันเดียวนี่แหละให้พูดทั้งธาตุสี่นะพระองค์อันเดียวนี่แหละอสุภะปฏิกูลก็อันเดียวนี่แหละ มันเป็นธรรมแต่ละอย่างละอย่าง พูดขันธ์ห้าก็เรียกตัวของเรานี่แหละ จะเอาในอีกธรรมะนี้ในตัวของเราแล้ว ความเชื่อมั่นของเราเท่านั้นน่ะ ว่าโอ้เรามีธรรมแล้วนี่ ตัวของเราเป็นธรรมทั้งหมดแล้วนี่ เชื่อมั่นกับพิจารณาลงไปสิกัน พิจารณาธาตุสี่น้ำไฟลมก็พิจารณาลงไปพิจารณา เป็นขันธ์ก็พิจารณาลงไป อสุภะปฏิกูลก็พิจารณาลงไป นี่ว่ารูปขันธ์ รูปขันธ์เป็นก้อนทุกข์ เกิดขึ้นมาแล้วทุกข์แสนลำบาก แต่เราไม่เชื่อความทุกข์ของเรา ถ้ามันทุกข์ ก็หายามาทานไม่ได้ก็หายไป มันเจ็บไข้ได้ป่วย มันนั่งเหนื่อยก็ลุกขึ้นไปแล้วก็หายไป เดินไป เดินเหนื่อยแล้วก็นั่ง นั่งเหนื่อยก็นอน อันนี้มันบังทุกข์ ไม่เกิดไม่ควรไม่เห็นทุกข์ คนเราไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม เห็นทุกข์อะไรชื่อว่าเห็นธรรม เรียนนิยบทอยู่อย่างนี้ทุกข์ไม่เกิด ทุกข์ไม่เกิดก็เลยไม่เห็นธรรม อันนี้พิจารณาตัวขันธ์คือรูปขันธ์ พิจารณาไปเถอะ อันนี้อธิบายเล็กๆน้อยๆ แยกไปอธิบายไปมากมายหลวงหลาย อธิบายคือวันค่ำคืนรุ่งมันมีจบมีสิ้น ถ้าหากคนเห็นชัดเห็นเจนเจนเท่าไหร่แล้ว ยิ่งพิจารณาได้ชัดเจนลงไป อันนี้ขันธ์หนึ่งละนี่ เวทนาคือความสุข ความทุกข์ หรืออุเบกขา ทุกข์ก็ทุกข์พิจารณาทุกข์ก็อย่างอธิบายมาแล้วนั่นแหละ เรื่องการเจ็บการปวดอยู่ดีสบายอะไรต่างๆนานาต่างๆ อันนี้พิจารณาถึงก้อนทุกข์ คือตัวก้อนอันนี้คือตัวนี้ หิวโหยกระหายแดดร้อนวุ่นวายเดือดร้อน หรือ สารพัดทุกอย่างเรื่องทุกเรื่องล้วนเลยทุกข์ทั้งนั้น คนเราอยากจะได้แต่สุข มันทุกข์แล้วไม่อยากพูดถึงเลย แต่หากว่ามันทุกข์อยู่นั่นแหละ ไม่ไม่พูดถึงก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ อะไรวุ่นวี่วุ่นวายเดือดร้อนอะไรโอ้ยทุกข์จริงๆลืมไปใช่พูดถึงทุกข์แล้วก็ลืมไปใช่ ไม่พิจารณากันจริงๆจัง สุขเวทนาและมีน้อยที่สุด ถ้าไม่เห็นทุกข์ มันก็มีแต่สุข มีสุขเล็กนิดหน่อยแล้วก็ กลับไปหาทุกข์กันอีก ก็ยังมีพอได้ปรากฏอยู่บ้างสุขเวทนา แต่อนุเบกขาเวทนานี่สิ ไปหาไหนล่ะคะนี่ ไม่เจอคนเราหาไม่ค่อยเจอ น้อยนักน้อยหนาที่จะเป็นอุเบกขาเวทนา นี้ไปเดี๋ยวประดาก็เปิดไปอีกแล้ว ที่เห็นชัดเจนผู้ที่เข้า สมาบัติ ที่เข้าสมาธิสมาบัติ จิตลงเป็นกลางเฉยๆนั่นเองถึงจะเป็นอุเบกขาเวทนา พอเห็นบ้างผู้เป็นเช่นนั้น ถ้าทำสมาธิไม่ได้แล้ว มันไม่เป็นอุเบกขาสักที คิดส่งโน่นส่งนี้อะไรต่างๆหลายอย่างหลายเรื่อง อดีตอนาคต คันมีอดีตอนาคตอยู่ตราบใดแล้วไม่เป็นอุเบกขาเวทนา อันนี้เป็น เรียกว่าเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์นะคะนี่ จดจำสิ่งสารพัดวัตถุทั้งปวงหมด ที่จดจำได้ นั่นนี่อะไรต่างๆเรียกว่าสัญญาขันธ์ทั้งนั้น สังขารขันธ์คือความปรุงความแต่ง อยากได้อยากปรุงแต่งนั่นนี่สารพัดทุกอย่าง ให้มันเกิดให้มีขึ้นเรียกว่าสังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ วิญญาณตัวนี้เป็นของ วิญญาณในขันธ์ห้า มันหลายอย่าง ที่ท่านว่าวิญญาณ มีปฏิสนธิวิญญาณคือวิญญาณที่ตัวมาเกิดที่แรกนั้น มาเกิดเป็นคนในที่แรกนั้นเรียกวิญญาณปฏิสนธิวิญญาณ วิญญาณในขันธ์ห้าเรียกว่า วิญญาณมาเกิดในเบื้องต้น เกิดความ รู้มาทีแรกนะ แล้วก็หายไป เช่นตาเห็นรูป เห็นนั่นก็วูบหายไปผู้เห็นมันตัววิญญาณก็หายไป ตัวสัญญามาแทนมาจำ แล้วแต่งคิดนึกต่อไป อันนั้นเรียกว่า วิญญาณในขันธ์ห้า วิญญาณในขันธ์ห้าก็ดีในปฏิสนธิวิญญาณก็ดี ตัวเดียวนั่นแหละ ไม่ใช่ตัวอื่นไกล ตัวใจตัวเดียวนั่นแหละ แต่มันทำหน้าที่ต่างกัน มันทำหน้าที่รับรู้เรียกว่าวิญญาณขันธ์ห้ารู้ทีแรกนิดเดียว รู้แล้วก็หายไปรู้แล้วก็หายไป ปฏิสนธิวิญญาณนั่นคือว่า วิญญาณนำมาเกิด ถ้าไม่มีวิญญาณตัวนั้นแล้ว มันก็ไม่มาเกิด มันรวมเอาหมด ถึงเรื่อง อวิชชา สังขารอุปทานรวมหมด ตัววิญญาณตัวนั้น อวิชชาก็ตัวใจตัวนั้นน่ะ อุปทานก็ตัวใจตัวนั้นน่ะ กรรมก็ตัวใจตัวนั้นน่ะ ให้มาเกิด มารวมอยู่กับวิญญาณตัวนั้น อันนี้เรียกว่าขันธ์ ทำไมยังเรียกว่าขันธ์ ขันธ์คือแปลว่ากองแปลว่าหมวดว่าหมู่แปลว่ากอง เป็นกองไว้ เป็นอาการของเป็นอาการเป็นกองไปกองไป อย่างขันธ์ที่เราเรียกขันธ์ภายนอก ขันธ์อะไรขันธ์ใส่น้ำขันธ์ใส่ข้าวขันธ์ใส่อะไรต่างๆเนี่ย มัน มันเป็นขันธ์อันหนึ่งอันหนึ่ง ไอ้ เขาใส่อะไรกระจายกระจายออกไปเรียกว่าขันธ์ มันเขาเรียกว่าขันธ์ อันนี้เหมือนกันนะไหมกระจายกระจายเป็นหมวดเป็นหมู่เรียกว่าขันธ์ สมมติบัญญัติไป นี่หลายอย่างหลายเรื่องเราอธิบายไปนี่อธิบายไปหลายเรื่องหลายอย่าง ถึงเรื่องใจนี่แหละตัวเดียวนี่แหละ เรียกว่าขันธ์เรียกว่า ไอ้ธาตุอายตนะอะไรต่างๆเรียกไปหลายอย่าง แต่ก็เรียกตัวเดียวนั่นแหละ แต่คันเรียกตัวเดียวกัน คนเราเลยลืมใช่ อยากจะฟังอื่นเรื่อยไป ฟังเพลินเดี๋ยวคน เรียกกันหน้านี้ต่างๆสารพัดไปเลย เลยลืมตัวเดิม สิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่เดิม คือใจเท่านั้น เหตุนั้นสิ่งทั้งปวงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นใหญ่ ใจถึงธรรมเป็นผู้ถึงธรรม ใจเป็นใหญ่กว่าสิ่งปวงหมด ถ้ามีใจสิ่งปวงหมดก็ไม่มี สิ่งทั้งปวงหมดก็เกิดจากใจทั้งนั้น อย่างสร้างบ้านสร้างเรือนใหญ่โตนี่ถ้าจะมีใครไปสั่ง อย่างตนตัวของเราเนี่ยถ้ามีใจไม่มีอ่ะ มันจะอยู่ได้อย่างไรก็ต้องดับต้องแตกกันสิ มันต้องใจนั้นเป็นใหญ่กว่าสิ่งปวง นี่แหละขอให้พิจารณาอย่างนี้ ไม่ต้องไปพิจารณาอื่นไกล ธรรมทั้งหลายนั้นมีในตัวของเราหมดแล้ว ขอให้เชื่อแน่วแน่ลงในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีตัวของเราเอง จะขึ้นเหนือล่องใต้จะไปที่ไหนทางใกล้ทางไกล ธรรมมีตัวของเราหมดทุกสิ่งทุกการแล้ว ต้องหอบธรรมไป แต่ว่าเราไม่ดูธรรมของเราจริง มันจึงไม่เห็นธรรม คันดูมาตรงนี้เรา เห็นธรรมชัดเจนขึ้นมาแล้วอ๋อธรรมที่นี่เราหมด ไม่ไม่ต้องหาคราวนี้ ไม่ต้องวิ่งโน่นนี่ มีในตัวของเราแล้ว หมดอยู่ในที่นั้นเนี่ย จึงว่าขอให้ตั้งศรัทธาเชื่อมั่นเต็มที่ และพิจารณาธรรมะ ก็จะไม่มีที่สิ้นที่สุดธรรมะที่มีในตัวของเรา อันนี้เป็นธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าที่ท่านเทศนาไว้ ทุกสูตรทุก คัมภีร์แสดงออกไปจากอันนี้หมดคือธรรมะอันเดียวทั้งนั้น อธิบายมาวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาด้วยประกาศนี้ เราขอให้เชื่อมั่น ในธรรมของเรา ไม่ต้องอื่นไกลเอาเดียวเท่านั้นแหละ คือเชื่อมั่นในตัวของเราว่า กายอันนี้กับใจนี้เป็นธรรม เชื่อเท่านั้นแหละไม่ต้องเชื่ออื่นไกล ความคิดความนึกไม่ไม่มี ถ้าเชื่อนี้แล้วไม่มี คิดนึกส่งไปโน่นนี่นี่ไม่มีทั้งนั้นแหละ ใจคือเป็นธรรมอยู่แล้วมันอยู่ในที่นี้ กายก็เป็นธรรมอยู่แล้ว พิจารณาเฉพาะกายของตัว ไม่ต้องพิจารณากายคนอื่นไม่พิจารณาสิ่งอื่น พิจารณาสิ่งอื่นได้เชื่อยังไม่เชื่อมั่นเต็มที่ พิจารณาลงกายนี่ ให้เห็นดิน อย่าให้เป็นคน ให้เห็นเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุไฟธาตุลม เห็นชัดด้วยด้วยจิตจริงๆไม่ใช่เห็นโดยสัญญา ถ้าเห็นโดยสัญญานั่น มันไม่จิตไม่แน่วแน่เต็มที่ ถ้าเห็นด้วย จิตจริงๆจังๆแล้ว มันหายสงสัย ไม่คิดส่งไปมาหน้าหลังที่ไหน ลงเฉพาะอันนี้เลย เมื่อเห็นแน่วแน่เต็มที่แล้วเนี่ย กายของเราเป็นธาตุทั้งสี่ กายคนอื่นก็เหมือนกันสิ่งอื่นก็เหมือนกัน เลยหมดหมดสงสัย ไม่ต้องพิจารณาอื่นไกลแล้วกัน เลยหมดสงสัยเท่านั้น เห็นแจ้งประจักษ์ ด้วยปัญญาของตน นี่แหละเห็นธรรมไม่ใช่เห็นอื่นไกล เห็นเท่านี้ก็เป็นเห็นธรรมแล้ว เราจะพิจารณาอะไรอีก ที่ส่งสายส่งไปนั่นเห็นตรงนี้ซะก่อน มันค่อยส่งไป สิ่งทั้งปวงหมด ขั้นเห็นแจ้งไปจากแล้วหมด ไม่มีไม่มีคิดนึกสงสัย จิตแน่วแน่เป็นที่เต็มที่เป็นเอกตาลม จิตที่เป็นเอกตาลมมันเป็นของสำคัญ เอกตาลมคือมีอารมณ์มันเดียวคือได้แก่เห็น กายของเราเป็นธาตุ นั่นแหละแน่วแน่เต็มที่แล้ว สงบอยู่คงที่ ไม่ส่งไปอื่นไกล เชื่อมั่นลงในใจของตนเอง ท่านเชื่อมั่นอย่างนั้นแล้วคราวนี้ หากจะมีปัญหาถามว่า เห็นคนจะเป็นธาตุทั้งหมดหรือ ถ้าเป็นอย่างนั้นเห็นคนจะเป็นธาตุทั้งหมดหรือ มันเห็นเฉพาะในใจของตนเอง แต่ว่า สมมติบัญญัติมันก็ตามเรื่องนั่นแหละ อย่ากลัวเลยกลัวมันจะไม่เห็นคน มันต้องมีสมมติบัญญัติอยู่ปกตินั่นแหละ แต่ในใจมันแน่วแน่เต็มที่ ถ้าเห็นเป็นอย่างนั้นได้จะเห็นเป็นธาตุทั้งหมด มนุษย์สัตว์ทั้งโลกจะเป็นธาตุทั้งหมดเลยเรียกไม่ถูก อย่าไปกลัวกลัวยังไง ให้มันเป็นลองดูซะก่อน มันจะเป็นยังไงมันจะเห็นด้วยตนเองหรอ เอาเอาละพิจารณา